ครับผม ก็สวัสดีนะครับ ก็วันนี้ก็ เช่นเคยนะครับ มีวันหยุดทีไรก็ ต้องมี เข้าป่านะ ใครที่ชื่นชอบ ลูกตะกั่วหรือว่า ชอบลมนะครับ ก็ เข้ามารับชมก็ เป็นกำลังใจกันนะครับผม ทุกๆคลิปทุกๆทริปที่ออกกันนะฮะ ก็มีตัวมีแต้มทุกครั้งนะครับผมสำหรับป่าเล็กๆนะ ป่าละมอเล็กๆนะฮะ ก็มีแต้มมีตัวตลอดนะครับสำหรับวันนี้ก็ มากับหัวล่าเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ มากับ สลัก หัวรูนะครับ ตัวเดียวนะครับวันนี้ สลักหัวรูนะครับ ลักษณะ ลูกสลักก็ เป็นลักษณะนี้นะครับสำหรับหัวรูนะ น้ำหนักก็ 20.2 เกรนนะครับตัวนี้ ใครที่เคยใช้งานแล้ว ของ SK สลักก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับ พูดคุยกันหรือว่า คอมเมนต์เข้ามา แชร์ประสบการณ์นะครับ กับการใช้งาน SK สลักนะครับผม ใครที่เคยใช้งานแล้วหรือ ใครที่ไม่เคยใช้งานอยากได้อยากจะลองนะ มีให้ลองตลอดนะครับ มีไม่ให้ใช้ตลอดนะครับ สำหรับตัวนี้ก็ 20 นะครับ 20.2 เกรนนะครับผม ตัวนี้ก็ทริปที่แล้วนะครับ ก็มากับ ตัวหัวรูแล้วก็หัวระเบิดนะครับ แต่ว่าใช้หัวระเบิดเป็นตัวล่านะครับผม ก็ทริปนี้ มากับสลักอย่างเดียวนะสำหรับหัวล่าของเรานะ ใครที่ไม่เคยใช้งานหรืออยากใช้งานก็ลองทักไลน์เข้ามานะครับทักไลน์เข้ามาคุยพูดคุยกันก่อนก็ได้ครับ ยังไม่ซื้อยังไม่สั่งก็ไม่เป็นไรขอให้ทักเข้ามาก่อนนะครับ ท่านทักเข้ามาแสดงว่าท่าน ติดตามผมอยู่ผมว่าดีใจแล้วนะฮะ โอเควันนี้ก็มากับตัวเดิมนะครับ ไอเทมตัวเดิมนะฮะ ไอเทมตัวเดิมนะครับผม ก็ ลำผมใช้ ครอบลำ20โต25มิลนะฮะ โต25มิลเป็นครอบลำเก็บเสียงในตัวนะครับผม ครอบลำเนี่ย ลำทองเหลืองผมจะยาวอยู่ที่12นิ้วนะครับ นี่นะ12นิ้วนะครับ ก็จะ ปลายลำทองเหลืองก็จะน่าจะสุดประมาณนี้นะครับ เคยถอดให้ดูนะครับคลิป ที่เคยทำถอดลำให้ดูนะครับก็ท่าน ไหนที่ ไม่เคยดูก็ย้อนกลับไปดูได้ครับทางช่องนะ ลำก็จะสุดประมาณนี้นะครับ ลำผมนะ ถังเป็นถังคาร์บอน 0.5L นะฮะ ทรงยาวๆหน่อยเพราะว่ามันเก็บ ได้เยอะนะครับเก็บลมได้เยอะนะ เวลาใช้งานจริงก็ ตั้งลม 1,800 นะฮะ ยิงได้ประมาณ120นัดนะฮะที่เคยลองเทสมานะ ผมตัวนี้ผม เซตไว้ที่ 1,800 นะครับแล้วก็ บล็อกแกนที่ 1.7 มิลนะครับตัวนี้นะ บล็อกแกนที่ 1.7 นะครับ ความเร็วลูกอยู่ที่820นะครับ สำหรับ ตัวสลักนะฮะ820นะครับ ส่วนหัวระเบิดจากความเร็วลูกอยู่ที่860ถึง860อัพมาฮะ ประมาณนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเข้าเรื่องกันนะ ก็วันนี้ก็ มาล่ากันนะฮะ มาล่ากัน กับตัวสลักนะครับ ก็เดี๋ยว ติดตามรับชมกันนะครับว่าจะมีตัวมีแต้มหรือเปล่านะครับสำหรับทริปนี้นะ โอเคไปครับไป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  เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะฮะ เรียบร้อยนะครับ นัดแรกโดน <laughs> กิ่งไม้นะฮะ อันที่สองเรียบร้อยนะครับ ก็วันนี้นะครับ การล่าของเราก็ แต้มก็มีเป็นแต้มเล็กๆนะครับ2แต้มนะครับ วันนี้ จัดมาแค่2แต้มนะครับ วันนี้ ไม่มีตัวเข้าเลยนะฮะ ไม่ค่อยมีตัวเข้านะครับ วันนี้ รู้สึกว่าจะเงียบนะฮะ รู้สึกว่าจะเงียบนะครับ เสียงเจี้ยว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 อยู่ก็เป็นเสียงตัวเล็กๆน้อยๆนะส่องไม่เจอนะฮะ ใบ ต้นไทรเนี่ยเขียวแล้วก็ส่องไม่ค่อยเจอตัวนะครับ ก็วันนี้ก็ลูกสลักก็ถือว่า มีแต้มแล้วกันนะ <laughs> ถือว่ามีแต้มนะครับผม ก็ ใครที่ชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์นะครับ เพื่อให้เพื่อนๆได้ รู้ได้ดูด้วยกันนะฮะ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สำหรับใครที่อยากได้ลูก สลักหรือว่า เป็นเบอร์2นะครับ ก็จะมีหัวโดม หัวแหลม หัวตัด แล้วก็ ลูกหัวระเบิดนะครับเป็นสลักด้วยนะฮะก็มี ส่งให้ท่านตลอดนะครับ แล้วก็จะมีเพิ่มเติมก็จะมีเบอร์1เป็นสลักเบอร์1แล้วก็สลักเบอร์3นะครับ เบอร์1กับเบอร์3จะทำแค่สลักนะครับ ไม่เหมือนเบอร์2นะทำทุกๆรูปแบบนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ใครชื่นชอบก็กดไลค์นะครับ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้สายแข็งได้ทำ คลิปต่อๆไปนะครับผม เป็นกำลังใจให้กันนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปแบบนี้หรือชื่นชอบ การเล่นลมอยู่แล้วก็อย่าลืม กดไลค์นะครับ ให้สักคนละไลค์ก็ยังดีนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้สายแข็งนะครับผม ต้องใครที่ติดตามอยู่แล้ว หรือติดตามมาโดยตลอดก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่คอมเมนต์เข้ามานะฮะ การคอมเมนต์เข้ามาก็ถือว่าเป็น กำลังใจของคนทำคลิปนะครับมีคอมเมนต์ไม่ว่าจะคอมเมนต์ พูดคุยหรือว่าคอมเมนต์เรื่องการใช้งานนะก็ดีใจแล้วฮะ ที่ท่านติดตาม มาตลอดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ผมได้ประมาณนี้นะครับสำหรับการ ล่าเล็กๆนะก็ได้ประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันคลิปหน้า จะพามาล่ากับตัวไหน ติดตามรับชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ